พระอรหันต์ท่านถ้าท่านเจนจบจริงท่านไม่ได้ละตลอดชีวิต ละแล้วละเลย เอาแล้วทำไมนักปฏิบัติธรรมถึงละตลอดชีวิตโอ้มันไม่เข้าใจ มันฝึกสติเพื่อจะละแต่แรกแล้วมันยึดมันยึดสติตัวนี้กลายเป็น สติกลายเป็นที่ตั้งแห่งอุปทาน ยึดสมาธิสมาธิกลายเป็นที่ตั้งแห่งอุปทาน ยึดปัญญาปัญญากลายเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานสุดยอดเลยเนียนมาก เนี่ยภพชาติจะไม่ไม่ขาดก็ต้องตรงอย่างเงี้ยอย่างเวลาการดูจิตจริงๆอ่ะ ดูแบบที่ผมสอนผมจะสอน ผมจะสอนแบบย่อที่สุดแล้วว่าจิตของเรามีอยู่สอง มีมีอยู่สองคือจิตนอกกับจิตใน คนคนหนึ่งมีจิตนอกและจิตใน จิตนอกก็คือจิตที่ที่ทำที่มันให้เกิดความโลภความโกรธความหลงอารมณ์และความรู้สึกนี่เขาเรียกว่าจิตนอก มันมีอาการรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งนี่คือจิตนอกถ้าไปดูพวกนี้นะแล้วทำลายกิเลสจากพวกนี้ยังไงก็เป็นไม่เป็นพระอรหันต์ให้ อยากเป็นพระอรหันต์ต้องเข้าถึงจิตในเท่านั้นดูให้มันทะลุไปถึงจิตใน ซึ่งจิตตัวในผมพูดเป็นประจำว่ามันมีมันมีอยู่สี่ลักษณะ ไอ้สี่ลักษณะนี้มันไม่ใช่ลักษณะตายตัวแต่เป็นลักษณะที่พอจับเขา จับเขาลางของมันได้จับเขาไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่แจ่มแจ้งเราต้องจับเขาอย่างนี้ไปก่อน เมื่อไรแจ่มแจ้งมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นั่นแหละไอ้เขาลางแห่งแห่งจิตที่เป็นจิตภายในที่เป็นตัวทำให้เราบรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าถึงมรรคผลพระนิพพานจบภพจบชาติอย่างแท้จริง มันมีอยู่สี่ลักษณะซึ่งมีลักษณะนิ่งนิ่ง นิ่งโดยหลักธรรมชาติ เฉยเฉยเฉยโดยหลักธรรมชาติ และโล่งๆว่างๆโดยหลักธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยโดยหลักธรรมชาติ มันมีกับทุกคนไอ้สภาพจิตทั้งนอกทั้งในมีกับทุกคน แต่เวลาคนปฏิบัติ ฝึกจิตที่ไรฝึกแต่สภาพจิตนอกทุกทีเลย สติก็ไปโฟกัสที่จิตนอกสมาธิก็ไปโฟกัสที่จิตนอกตายไม่เหลือ นี่แหละก็เลยไม่จบก็เลยก็เลยยากกันเท่าทุกวันเนี่ยประเทศไทยเราปฏิบัติธรรม ไม่ไม่เราได้ยินข่าวไหมว่ามีคนบรรลุธรรม ได้ยินข่าวน้อยมากเลย ส่วนมากโอ้ครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมต้องอาศัยชั่วโมงบินแห่งการประพฤติปฏิบัติตั้งนาน คือจนท่านทำข้างนอกจนข้างจนมันไม่มีข้างนอกให้ทำแล้วจนมันมาทำข้างในอ่ะ กลัวท่านจะวางข้างนอกได้จนมันประจักษ์แจ้งข้างในท่านต้องทำทุกวิถีทาง แต่ถ้ามีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งบอกว่าไม่ต้องทำข้างนอกข้างนอกปล่อยไว้งั้นแหละทำข้างในเลย อย่างเงี้ยง่ายไหม แล้วก็ยิงเข้าข้างในเลยดีกว่ายิงเข้าในแล้วทำข้างในจบปั๊บแล้วข้างนอกมาจัดระเบียบใหม่ พอจัดระเบียบปั๊บมันก็เหมือนเดิม นั่นแหละ จัดระเบียบใหม่หมายถึงว่า ความโกรธที่เคยมีก็เพลาๆลง เติมสติลงไปถ้าอยากที่อันนี้ไปดับที่หลังก็ไม่มีใครว่าใช้สติไปดับที่หลังมันก็ไม่ผิดแล้ว มันไม่ทำให้เราเสียเวลาเพราะเราไปจัดการข้างในเรียบร้อยแล้วไปเอาสติไปดับความโลภความโกรธความหลงภายหลัง สบาย เพื่อให้เพื่อจะได้ยืนยันว่าเพื่อจะเพื่อจะเพื่อจะทำให้เราเขาเรียกว่าเคลียร์เคลียร์นอกเคลียร์ในให้มันมีศูนย์มีศูนย์เท่ากันมีมีค่าเป็นศูนย์เท่ากันเนี่ยคนมันจะได้เชื่อว่านี่คือพระอรหันต์อย่างแท้จริง แต่ถ้าสมมติว่าเราเคลียร์ข้างในข้างในเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ข้างนอก ข้างนอกยังไว้ลายความโกรธอยู่ ไว้ลายความโลภให้เห็นอยู่ อย่างเงี้ยคนจะไม่เชื่อว่านี่เป็นพระอรหันต์ ไม่เชื่อเด็ดขาด เออแต่คนที่เข้าถึงหายสงสัยโดยประการทั้งปวง เพราะว่ากิเลสเกิดข้างนอก ลูกน้องมันอยู่ข้างนอกทั้งหมด ไม่เคยอยู่ข้างในเลย แต่ข้างในมีตัวเดียวมีลูกพี่ตัวเดียว เนี่ยเวลาเราลูกพี่ตัวนี้แหละเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติ ถ้าเราจะถ้าเราจะจบภพจบชาติต้องจัดการกับลูกพี่มันซึ่งเป็นตัวใน ต้องดูที่จิตในอย่างเดียวที่จะเห็นลูกพี่มัน จิตในจิตนอกไม่เห็นลูกพี่หรอกหาหาลูกพี่ไงก็ไม่เจอ เจอแต่ลูกน้องนั่นแหละ อืมตัวตัณหาก็อยู่ที่จิตนอก ตัณหาก็อยู่ที่นอก อืมตัวอุปทานก็อยู่ข้างนอก เออความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา ความสุขความทุกข์อยู่นอกทั้งหมดเลยไม่เคยอยู่ข้างในเลย แต่เราไม่เคยรู้แยกกันไม่ออกไงนักปฏิบัติธรรมถ้าแยกส่วนไม่ออกก็ยากมากเลยถ้าแยกส่วนออกง่ายมากเลยเราจะรู้ทันทีว่าโอ๊ย เราเสียเราเสียท่าการปฏิบัติมานานแล้วนี่หว่าเสียเสียท่าหนังสือตำรับตำราความคิด นั่นแหละหรือไปเสียท่าครูบาอาจารย์บางองค์ที่ท่านสอน สอนแบบคล้ายๆว่าท่านไม่ได้แจ่มแจ้งจริงคือท่านแจ่มแจ้งตามแนวทางของท่านแต่ไม่ได้แจ่มแจ้งทั้งหมดไงพอไม่ได้แจ่มแจ้งทั้งหมดจึงบอกได้แค่เฉพาะทางไง พอพอบอกเฉพาะทางมันก็ก็ทำให้ติดทำให้เราเสียเวลาในเฉพาะทางนั้นถ้าปฏิบัติไม่ถึงยิ่งก็ไม่ถึงก็ไม่บรรลุ ที่นี่ผมจึงสอนรัดสั้นตรงจุดผมสอนที่นี่ให้ผมสอนให้คล้ายว่าเหมือนกับการท่องกอไก่ถึงฮอนฮูกผมไม่ได้สอนให้ท่องกอไก่แต่ผมสอนให้ท่อง รอจุฬาไป หรือว่าบางบางครั้งผมสอนให้ท่องฮอนฮูกเลย แต่ว่าการดูจิตครั้งแรกที่เห็นจิต เห็นจิตนิ่งจิตเฉยนะนั่นคือรอจุฬาแล้วรอจุฬาท่าประยองออ่างเนืองนองฮอนฮูกตาโตสี่ตัวเองถึงฮอนฮูกแล้ว เออ ไอ้ส่วนกอไก่ เอาไว้ทีหลังค่อยไปนับตามเก็บนับกอไก่ขอไข่ขอขวดทีหลัง ถ้าไม่ตามเก็บก็ไม่มีว่าอะไรขออย่างเดียวอย่าลังเลอย่าสงสัย แค่นั้นเอง นี่คือสูตรคือสูตรแห่งการปฏิบัติธรรมที่รัดสั้นตรงจุดที่สุดแล้วแน่นอนที่สุดเลยแล้วไว ไวด้วย ผมสอนแบบเนี้ย เนี่ยฝึกจิตฝึกอย่างเงี้ยถ้าฝึกอย่างเงี้ยได้นิพพานกันทั่วชัวร์ผมกล้าผมกล้าบอกเลยว่าถ้าถ้าทำแบบผมนะ ทำให้มันจริงๆจังๆนั่นแหละ ทำจริงๆจังๆอย่าใส่ทิฏฐิความเห็นเจ้าของ อย่าลังเลอย่าสงสัยทำตามด้วยใจศรัทธามุ่งมั่น ทำเลยเถอะยังไงก็แจ้งประจักษ์พระนิพพานเต็มเต็มแล้วแหละ แล้วเราจะเข้าใจไหมเวลาแจ้งประจักษ์พระนิพพานเพราะพระนิพพานไม่มีตัวตน ตราบใดที่ยังเรียนรู้ไม่ได้ตราบใดตราบนั้นเราจะไม่แจ่มแจ้งพระนิพพานเมื่อไหร่เรียนรู้และแจ่มแจ้งได้เมื่อไหร่พระนิพพานจังๆเลยแหละ แต่ว่าก่อนจะเจอพระนิพพานจะเจอสภาวะ ที่เป็นตัวรองพื้นไว้ก่อน เป็นตัวเป็นตัวสภาวะรองพื้นและเป็นผลภาวะรองพื้น มันจะมีสภาวะรองพื้นแล้วก็มีผลภาวะรองพื้น จะเจอจะเจอทั้งสภาวะ สภาวะรองพื้นเป็นสภาวะที่ยึดไม่ได้ถือไม่ได้ นั่นแหละ มันเกิดมาเพื่อจะดับไม่ได้เกิดมาเพื่อยึดถือส่วนผลภาวะรองพื้นก็เป็นก็เป็นผลภาวะที่ยึดไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่มันเป็นสภาวะบ่งบอกความจริง ไอ้สภาวะข้างนอกรองพื้นก็บ่งบอกความจริงแบบนอกๆไอ้ไอ้ผลภาวะข้างในรองพื้นก็บ่งบอกความจริงแบบในใน แต่ทั้งความจริงนอกทั้งความจริงในมีค่าเท่ากันเลย มีค่าเท่ากัน แต่ว่านักปฏิบัติธรรมกว่าจะเข้าใจในสภาวะตรงเนี้ย โอ้บางทีก็ต้องย่ำตอกอยู่กับตรงเนี้ยตั้งนาน ย่ำอยู่นั่นแต่ว่าขออย่างเดียวว่าถ้าเดินหน้าแบบผมสุดขอให้จิตมันสุดก่อน คำว่าจิตสุดหมายถึงว่าเมื่อจิตมันจบแล้วมัน ถึงจะยังไม่แจ้งพระนิพพานแต่จิตตรงนี้ มันได้ตั๋วพระนิพพานเรียบร้อยแล้ว ยังไงตายไปก็ไปนิพพานชัวร์ นั่นแหละได้ไปนิพพานชัวร์ตายแต่ว่าในปัจจุบันเราอาจจะยังไม่แจ้งพระนิพพานก็ไม่เป็นไร ถ้าพยายามจะแจ้งก็แจ้งได้ นั่นแหละนี่คือสูตรที่ผมสอนสูตรให้ให้ถึงฮอนฮูก่อน อืมนั่นแหละเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมเนี่ยดูจิตนะเขาผมจะสรุปจะจบแล้วนะเนี่ย สรุปง่ายๆว่า ถ้าคนจะปฏิบัติทางจิตเพื่อให้จิตจบต้องเข้าใจจิตสองอย่างจิตนอกและจิตใน อย่าไปโฟกัสที่จิตนอกถ้าโฟกัสที่จิตนอกคุณจะเสียเวลา นั่นแหละเพราะว่าคุณจะเสียเวลาเพราะว่าจิตนอกเนี่ยยังไง ถ้าคุณไม่รู้จักจิตในจิตในมันจะเป็นตัวผลิต ตัวผลิตให้ให้ลูกน้องมันมาอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่จิตนอกคุณจะเสียเวลากับการไปสู้กับ สภาวะอารมณ์ต่างๆอยู่ข้างนอก ตลอดปีตลอดชาติ สู้กับมันไม่จบไม่หมดหรอก แต่ถ้าคุณโฟกัสข้างในนะปั๊บแล้วเดินหน้าสุดอย่างเดียว นั่นแหละคุณจะจบอย่างรวดเร็วแล้วพอจบปั๊บคุณก็คุณก็กลับมาปรับปรับข้างนอกให้มันให้มัน balance กับข้างใน ซึ่งถ้าถ้าจบข้างในแล้วเรามาปรับข้างนอก balance ไม่ใช้เวลาได้ไม่นานไม่นาน เพราะว่าเครื่องมือเรามีเรียบร้อยแล้วเครื่องมือคือสติคือสมาธิคือปัญญามีเรียบร้อยแล้ว มาปรับ ผมจึงพูดเป็นประจำว่า ในบรรดาในในในธรรมะแปดข้อที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดมันมีข้อเดียวที่ทำให้บรรลุ อีกอีกเจ็ดข้อหลัง ไม่ได้ทำให้บรรลุเป็นข้อที่เอามาจับปรับปรับระบบในชีวิต นั่นแหละให้มันได้ชื่อว่าเป็น พระอริยะให้ได้ชื่อว่าเป็นโยมอริยะ สมสมกับภูมิธรรมภูมิจิตแค่นั้นเอง แล้วก็ให้ชีวิตนั้นดีงามอยู่บนคันลอง สามารถเป็นตัวอย่างให้แก่แก่โลกนี้ ซึ่งโลกนี้เขาไม่ดำเนินอย่างนี้เขาดำเนินอีกแบบหนึ่งจิตของเขาก็ไม่เป็นแบบนี้ชีวิตของเขาก็ไม่เคยจัดระบบอย่างนี้ เนี่ยโลกเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราจัดเป็นจัดทั้งจิตเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องจนจิตจบจัดชีวิตให้อยู่ในคันลองแห่งความดีงาม ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาด้วยด้วยด้วยศีลด้วยธรรมจัดปั๊บทุกอย่างมันลงล็อกทั้งหมดเลย เราก็ได้ชื่อว่าเป็นอริยะทั้งนอกทั้งใน ได้เป็นชื่อว่าเป็นอริยะที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละถึงโลกทั้งหลายเขาจะไม่เขาจะไม่ ประกาศเราเพราะว่าเป็นเรื่องภายในแต่ว่าข้างในมันมันหลบกันไม่ได้ ข้างในมันแจ้งประจักษ์ครูบาอาจารย์ท่านสอนเป็นประจำว่าจะปฏิเสธอะไรก็ปฏิเสธไปเถอะแต่จะปฏิเสธสัจธรรมความจริงที่อยู่ข้างในปฏิเสธไม่ได้ถ้ามันจังๆอยู่ข้างในปฏิเสธไม่ได้หรอกความจริง นั่นแหละต้องยอมรับหมดแหละ อืมนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะดื้อขนาดไหน <laughs> นั่นแหละ ดื้อแห้งดื้อแห้งดื้อแห้งไม่ยอมรับอืมแต่เมื่อมันถึงจุดหนึ่งแล้วถ้ามันดื้อมากๆเขามันยังยังจะ ยังจะพยายามแจ่มแจ้งอยู่สักวันหนึ่งมันแจ่มแจ้งเมื่อไหร่มันจะรู้จากตัวเองมันจะด่าตัวเองเป็นว่าเล่นน่ะ ด่าเอ้ยสุดยอดทำไมเราโง่ขนาดนี้วะ ทำไมเราดื้อขนาดนี้ไม่ยอมรับสักทีหนึ่ง เป็นอย่างนั้น นี่แหละ ดูจิตดูจิตดูจิตเดี๋ยวจบที่จิตสรุปจบสุดท้ายแล้วด้วยคำว่าดูจิตให้เห็นจิตนั้นหมายถึงจิตภายในนะดูจิตให้เห็นจิต แล้วรักษาจิตให้เห็น ไอ้รักษาจิตตรงนี้ให้เห็นบ่อยๆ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 จนมันเป็นปกติแล้วทำความรู้จักให้แจ่มแจ้งสุดท้ายไอ้จิตที่เราทำความรู้จักแจ่มแจ้งมันจะถึงจุดจบเอง เป็นจุดจบที่ไร้ซึ่งความเป็นตัวตนวันนี้เอวัง